ตัวโปรดตัวป่วนวันนี้พบกับเรื่องราวของเจ้าตัวโปรดตัวป่วนแสนซุกซนที่คอยสร้างความสุขให้กับคนในครอบครัว และไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสุขภาพตาในสุนัขเมื่อสังเกตเห็นว่าดวงตาของน้องหมาขุ่นมัวต้องทำอย่างไร พบทั้งหมดนี้ได้ในรายการตัวโปรดตัวป่วนวันนี้ค่ะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา อุ๊ยร้องเพลงเพลินเลย ได้ยินเพลงนี้แล้วท่านผู้ชมคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวโปรดตัวป่วนในวันนี้เราจะพบกับสัตว์เลี้ยงชนิดไหน ใช่แล้วค่ะ ช้างนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านแม่สป๊อกค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาในตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เขาบอกกันว่าที่นี่มีครอบครัวที่เลี้ยงช้างเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดกันเลยทีเดียวค่ะ ไปกันเลยค่ะท่านผู้ชม อุ๊ยเจอเด็กน้อยคนหนึ่ง ลองถามดูหน่อยดีกว่าค่ะ น้องคะ
ครับ
รู้จักบ้านที่เลี้ยงช้างไหมคะ
รู้จักครับ
อยู่ทางไหนคะ
ทางนี้ครับ
พาพี่ไปหน่อยได้ไหมคะ
เดินไปทางนี้เลยครับ
นี่ไงคะเรามาถึงแล้วค่ะ เรามาไม่ผิดแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะกองฟักทองกองหญ้าเยอะขนาดนี้ต้องเป็นอาหารของพวกเขาแน่ๆค่ะ โห มีช้างเต็มไปหมดเลยค่ะทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กช้างเด็กช้างโต แล้วเจ้าของช้างที่เรากำลังตามหาอยู่ที่ไหนนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ นั่นนั่นเจอแล้วค่ะ โดนน้องช้างบังสมิธเลยนะคะ กำลังเล่นหยอกล้อกันสนุกสนานเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องแบงค์
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือน้องแบงค์ควานช้างรุ่นล่าสุดที่รับมรดกการเลี้ยงช้างของครอบครัวค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังฟอด เขาทำอะไรคะน้องแบงค์
เขาจุ๊บเขาจุ๊บครับ เขาจุ๊บ เขาจุ๊บหอมแก้ม
นี่ต้องสนิทกันขนาดไหน ช้างถึงหอมแก้มได้คะเนี่ย
ดูแลกันทุกวันนะครับทุกวันตื่นเช้ามาก็ย้ายเขาไปกินยงกินหญ้าครับเวลาถึงเวลาก็เขากินน้ำกินอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็คุ้นเคยกับเราอย่างเงี้ยครับเล่นเหมือนกันเหมือนเพื่อนนะครับอยู่ด้วยกันตื่นเช้ามาก็เห็นหน้ากันเลยครับ
อยู่กันแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่อายุที่จำความได้ก็ ประมาณป ห้าครับก็อยู่กับช้างเลยครับแต่ไม่ได้เลี้ยงนะดูเรียนรู้กับพ่อ โตด้วยกันมา
อ๋อ ที่บอกว่าช้างทั้งหมดนี่ก็คือมรดกตกทอดของครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับของคุณของทวดครับของคุณตาของคุณพ่อนะครับ ก็เราก็ดูแลสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นน้าถึงรุ่นผมเนี่ยครับตั้งแต่ผมอายุสิบสี่ดูแลเขามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้น้องแบงค์เป็นควานช้างที่สามารถดูแลช้างได้ทุกเชือกเลยล่ะค่ะ ทั้งช้างพัง ช้างพลาย ช้างโต ช้างเด็ก เพราะความผูกพันนี่เองค่ะ
ช้างอยู่ในนี้มีสิบสองเชือกครับผมดูเข้าดูแลได้หมดทุกเชือกครับตั้งแต่ช้างสูงอายุจนถึงช้าง วัยรุ่นนะครับ แล้วก็เด็กอีกหนึ่งขวบเงี้ย
ตอนนี้ชักอยากจะทำความรู้จักกับสมาชิกครอบครัวช้างของน้องแบงค์แล้วสิคะ
เริ่มจากอันนี้พี่ปุ๊กลุกนะครับอายุสิบขวบเป็นเพศพังครับ อันนี้พี่ปุ้มปุ้ย อายุสิบขวบเหมือนกันครับพังเหมือนกันครับทยาใสดีครับเป็นมิตรต่อคนนะฮะ
น่ารักสมชื่อเลยนะคะ พี่ปุ๊กลุก พี่ปุ้มปุ้ย โยกซ้าย โยกขวา
เดี๋ยวเราจะพาไปหาคุณยายนะครับที่อาวุโสกว่าเพื่อนอายุเยอะกว่าเพื่อนในนี้นะครับอายุเยอะกว่าควานอายุเยอะกว่าคนดูแลนะฮะ ไม่ได้มานี่เร็วมามาไม่ได้มามานี่ก่อนเร็วไหนถามก่อนให้ถามก่อนเนี่ยเห็นอะไรไหม ฮะ มาอยู่แต่กับหลานน้อยเนี่ยโอ้ย อันนี้คุณยายละอองดาวนะครับอายุสามสิบแปดปีครับอายุเยอะกว่าเพื่อนในในฝูงครับ รุ่นน้าผมครับรุ่นน้า แต่เรียกแต่เรียกเขายายเนาะ
โห นี่ลำดับญาติเหมือนกับครอบครัวพวกเราเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณยายละอองดาว และน้องช้างตัวเล็กข้างๆคุณยาย ก็คือน้องต้นหนาว อายุหนึ่งขวบค่ะ น้องแบงค์บอกว่า ติดคุณยายมากมาก นอกจากคุณยายและน้องต้นหนาว โรงช้างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับช้างพังและลูกๆของพวกเขาค่ะ ก็จะมีแม่มีนา เป็นแม่ของน้องต้นหนาว และแม่ธันวา เป็นแม่ของน้องจูเนียร์ค่ะ
จูเนียร์นี่อายุหนึ่งขวบกับแปดเดือนครับ มันจัดเป็นลูกผมเหมือนกันผมก็เรียกเขาลูกตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลยครับจำเสียงควานได้ครับจำเสียงพ่อได้ ใช่พี่จู
น้องจูเนียร์และน้องต้นหนาวใครซนกว่ากันคะเนี่ย
ความซนนี้น่าจะเป็นพี่หนาว พี่จูก็เป็นบางเวลา <laughs> เวลาอยากซนอยากดื้อไม่ฟัง คำพูดก็โอ้โหเหมือนกัน
นั่นไงล่ะคะพูดไม่ทันขาดคำเลยค่ะน้องจูเนียร์แอบปีนรั้วหนีแล้วค่ะ นี่นักกีฬาปีนรั้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วน้องจูเนียร์เขาจะไปไหนคะ
ก็จะไปเล่นแถวๆนี้นะครับ
เราตามไปดูความซุกซนของน้องกันดีกว่าค่ะว่าจะป่วนขนาดไหน ช้างเด็กก็เหมือนเด็กซนๆคนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย สนุกจังเลย แค่วิ่งตามน้องจูเนียร์ก็เหนื่อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ไม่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 นะจูเนียร์ ไม่ทันแล้วค่ะสมกับเป็นตัวป่วนของบ้านจริงๆค่ะ
ไอ้เรื่องกินนี่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เน้นเล่น จูเนียร์เอ้ย ไปไปข้างในเร็วจูไปข้างในเร็วจูไปข้างในเร็วหนูไปกินต้นต้นใบขงใบไผ่ไปเร็ว มีประโยชน์ ผมชอบไปเล่นไปกิน ใบกล้วยอ่อนจะชอบใบกล้วยอ่อนแล้วก็ยอดไผ่อ่อนอย่างเงี้ยครับ
เล่นซะพ่อแบงค์ปวดหัวเลยนะคะน้องจูเนียร์ แต่ความป่วนยังไม่หมดแค่นี้ค่ะท่านผู้ชม น้องแบงค์บอกเราว่าน้องจูเนียร์เขาชอบหนีเที่ยวกับพี่บ๊อบค่ะ ไปดูกันนะคะว่าลูกช้างกับลูกคนใครจะซนกว่ากัน สองคนคุยกันงุ้งงิงงุ้งงิงน่ารักมากเลยนะคะ พี่บ๊อบพี่บ๊อบ เราหนีพ่อกับแม่ไปเล่นตรงโน้นกันดีกว่า โอ้โห สรุปความซนไม่ต่างกันเลยนะคะเนี่ย น้องจูเนียร์พี่บ๊อบ ว่าแต่น้องแบงค์ทำยังไง ถึงให้พี่บ๊อบเล่นใกล้ๆน้องจูเนียร์ได้ล่ะคะ
ผมมีลูกสองคนนะแล้วก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกับจูเนียร์น้องจูเนียร์ก็เหมือนกับเป็นน้องของพี่บ๊อบพี่บี้อย่างเงี้ยครับเขาก็แบบเห็นกันตั้งแต่เด็กเขาก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ ให้เขาฝึกดูแลน้องว่าน้องเป็นยังไงแต่ละเชือกนี้เป็นยังไงให้เขาดูหัดดูตั้งแต่เด็กครับเวลาเขาโตขึ้นเขาจะได้รู้นะครับเขาจะค่อยๆซึมซับตั้งแต่เด็กไปถึงโตครับ อย่างพี่หนาวไม่ไม่ได้เล่นกับพี่จูพี่จูเขาจะออกมาเขาไปเล่นกับพี่บ๊อบคุยกันน้องแม่น้องแม่เหมือนภาษาเด็กเนาะอย่างพี่จูนี่เขาจะเล่นเบาๆค่อยๆนั่งทับ ค่อยๆเดินเวลาอยู่ใกล้พี่บ๊อบนะครับ
หลังจากเล่นกันมาเหนื่อย ก็ได้เวลาอาหารว่างของพวกเขาแล้วค่ะ อาหารว่างก็จะเป็นฟักทอง ส่วนอาหารหลักก็จะเป็นหญ้าและต้นข้าวโพดค่ะ น้องแบงค์บอกว่า ช้างหนึ่งตัวต้องกินอาหารมากถึงสามร้อยกิโลกรัมต่อวันเลยค่ะ โอ้โห สมกับเป็นพี่ใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย
ไปเก็บตะกร้าก่อนเก็บตะกร้ามา เก็บมาก่อนเร็วเก็บมันจะไปใส่ให้ใหม่เร็วเร็วเร็วเก็บดีๆเก็บดีๆเดี๋ยวจะแตกเก็บมาเก็บมาเก็บตะกร้ามา เออมานี่ <laughs> อะไรเนี่ย อารมณ์เสียเหรอ ฮะ ดู กินไม่เต็มที่ บอกยากเลยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยขอบคุณค่าก่อนเลยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า เออขอบคุณค่าจุ๊บจุ๊บด้วยหอมแก้มด้วยจุ๊บจุ๊บ
อยากรู้จังเลยค่ะว่าในครอบครัวช้างที่มีทั้งยาย แม่ ลูกและหลาน พวกเขาดูแลกันยังไงคะน้องแบงค์
อยู่ในนี่ก็จะมีแบบมีคนคุมอย่างเงี้ยมีจ่าฝูงเนี่ยครับแม่ดาวเป็นจ่าฝูงที่นี่ช้างทุกเชือกจะเชื่อฟังเขาเวลาเอาลงไปกินนงกินน้ำเงี้ยแม่ดาวจะได้ลงไปก่อนอันนี้ทีหลังพวกแม่แม่นี่ทีหลังนะครับ
น้องแบงค์เองก็นับถือพวกเขาเหมือนญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยเหรอคะ
เวลาผมเรียกผมก็เรียกคุณยายคุณยายดาว เวลาเราพูดเราต้องเรียกพูดพูดให้เกียรติเขานะครับเขาฟังรู้เรื่องแต่พูดไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาเขารู้เรื่องเหมือนกันครับ แต่เขาพูดไม่ได้เพียงเขาพูดไม่ได้
บ่ายๆแบบนี้ก็ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรที่น้องแบงค์ต้องทำทุกวัน คือพาพวกเขาไปเล่นน้ำและกินอาหารตามธรรมชาติค่ะ เราตามไปดูกันนะคะว่าจะสนุกสนานกันขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ
ยายถอยเร็วยายยายถอยเร็ว ยายถอยยายถอยเร็ว ไปพาหลานลงไปเร็วไป ไปเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไปพาหลานลงไปเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมา
นู่นนู่นนู่นไปทางนู้นลูก
มาคุณยายมามามา มาเร็วเร็วเร็ว
มาเร็วหนาวหนาวลงทางนู้นลูก หนาวหาที่ลงไม่ได้ แม่นารอหนาวหน่อย โอ้ย โอ้ยดีใจใหญ่เลย โอ้ยตื่นเต้นค่ะได้ไปเล่นน้ำ
แม่แม่แม่รอหนูด้วย อร่อยจังเลย และอาหารโปรดของพวกเขาที่จะหาได้จากธรรมชาติ ก็มีทั้งหญ้า ต้นกล้วย และใบไผ่ หวานอิ่มอร่อยกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม การได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้ก็ทำให้อารมณ์ดี และสุขภาพดีด้วยค่ะ น้องฟ้าคะ ปกติพามาเดินเล่นก็ต้องพามาทั้งคุณยาย คุณแม่และหลานๆช้างเลยเหรอคะ
ใช่ ส่วนมากจะพาคุณยายมาด้วยเพราะว่าเด็กๆจะติดคุณยาย จะติดคุณยายถ้ายายไม่ลงมาก็ไม่ลงมาจะร้องหากันเพราะว่าเป็นแบบ ความผูกพันของเขาครอบครัวเขาไงประมาณนั้นค่ะ ถ้าแบบขาดเชือกไหนเชือกนึงไม่ลงมาเขาก็จะ ไม่สนุก ไม่อยากเล่นน้ำไม่อาบจะจะขึ้นบ้านอย่างเดียวแต่ถ้ามาครบทีมก็จะอยู่นานอยู่จนเล่นจนเมื่อยนะคะ
แล้วคุณยายดูแลหลานๆยังไงคะ
ห้ามคอยปรามเหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กวัยซนนะคะก็จะมีผู้ใหญ่คอยห้ามยายก็จะห้ามถ้าแบบเล่นแรง เล่นไม่รู้แบบ เจ็บอย่างเงี้ยบางทีโขดหินอะไรอย่างงี้ไม้ทิ่มตำยายก็จะ คอยดุ เวลาเล่นน้ำเหมือนกันก็จะประกบข้างและประกบข้างแบบไม่ให้ลงไปที่ลึกเหมือนคล้ายๆเป็นชูชีพให้หลานอะเวลาลอยน้ำเพราะว่า ยัง ว่ายน้ำไม่เก่งเนาะถ้าข้ามน้ำข้ามอะไรที่น้ำเชี่ยวๆแรงๆก็จะประกบข้างแม่อยู่ข้างนึงยายอยู่ข้างนึงเด็กๆก็อยู่ตรงกลางอย่างนี้ค่ะเหมือนยายกับหลานเนี่ยเหมือนแม่กับลูก จะหวงหวงมาก แต่ว่าช้างเล็กๆเริ่มง่วงก็จะนั่นแหละ ยายละอองดาวก็จะพาหลานๆขึ้นบ้านเขาจะรู้ของเขาเองแหละ
โย อะไรเนี่ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ยโอ้ย มาตรวจไม่ได้นะอย่างเงี้ย มันพื้นที่ส่วนบุคคลนะเนี่ยมาตรวจไม่ได้นะตรวจข้อมูลไม่ได้ มันพื้นที่สาธารณะ
ว้ายว้ายว้ายช่วยหนาวด้วย
เนี่ยเล่นโซนมันเด็กนี่แหละ ทำไมไม่จับน้องทำไมไม่จับน้องฮะ ทำไมไม่จับน้อง
โอ้โอ รีบวิ่งไปหายายเลยนะต้นหนาว ต้นหนาวเขาเป็นอะไรคะน้องแบงค์
เมื่อกี้เขาล้มครับ ล้มแล้วก็ ยายด่าจริงๆยายร้อง แม่เขาสองเชือกนั้นก็ร้องครับ เพราะเห็นลูกล้ม ลูกล้ม คุณยายเลยด่า ยายเลยด่าแม่สองคนนะเหมือนคนนะเหมือนเด็กคนนะครับอย่างนั้น
ดูพวกเขามีความสุขมากนะคะ แล้วน้องฟ้า น้องแบงค์ พาน้องบ๊อบมาด้วย เรามีความสุขยังไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ เห็นเขาอารมณ์ดีสุขภาพดีเราก็มีความสุข ก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน เรากับช้างนี่เป็นแบบเหมือนคนในครอบครัวเลย เขาไม่สบายเราก็แบบเป็นทุกข์ ถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุข
ก็เวลาอยู่กับเขาแล้วมันแบบ มีความรู้สึกเขาแบบว่าเขาก็เหมือนคนในครอบครัวเราคนหนึ่งครับเห็นเขากินเห็นเขาเล่นอย่างเงี้ยครับ เราอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กแล้วเราแบบถ้ามันขาดคนหนึ่งคนใดไปเนี่ยเราก็แบบเศร้าใจเหมือนกันครับเพราะว่ามันเหมือนครอบครัวใหญ่เหมือนกัน
เพราะสัตว์เลี้ยงก็ต้องการมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ เมื่อพวกเขาเจ็บป่วย ก็เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา ที่จะพาพวกเขาเข้ารับการรักษา ที่คลินิกจักษุวันนี้มีบรรดาสัตว์เลี้ยงมาตรวจรักษาปัญหาสุขภาพตากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ และหนึ่งในผู้ป่วยโรคตาวันนี้ ก็คือน้องหมาพันธุ์แจ็ครัสเซลเทอเรียตัวนี้ค่ะ แหมคุณแม่พานั่งรถเข็นมา สบายเลยนะ และนี่คือน้องจิ๊บจอย ทั้งรูปร่างหน้าตาดูเด็กมากเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว ปีนี้จิ๊บจอยอายุ สิบหก ปีแล้วค่ะ แล้ววันนี้คุณแม่พาน้องจิ๊บจอยมาหาคุณหมอด้วยเรื่องอะไรคะ
คือสังเกตว่าตาเขาขุ่นขึ้นแล้วก็ขุ่นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะข้างซ้ายนะคะมีลักษณะของการมองเหมือนมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ชัดจะมีการเดินชนหรือว่าหยุดเดินนะคะเพราะว่าเหมือนมองไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
พอตาขุ่นมัวแบบนี้แล้ว จิ๊บจอยมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
เห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะเหมือนเขาขาดความมั่นใจลงอะมองไม่เห็นคุณแม่ตามหาไม่เจอบางทีก็สั่นอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนเหมือนตกใจอะว่าเขามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นห่วงค่ะแล้วก็กังวลค่ะก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาดูยังแข็งแรงอะ แล้วเอ่อทำไมแบบวันหนึ่งเนี่ยเหมือนตาก็ ขุ่นอย่างรวดเร็วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอยากให้คุณภาพชีวิตเขาดีนะคะว่าถ้าสามารถทำให้เขากลับมามองเห็นได้ก็ก็ก็คงจะมีความสุขกว่านี้ค่ะ
ถึงมือคุณหมอแล้ว จิ๊บจอยไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยตรวจให้จิ๊บจอยเอง
เราจะเริ่มจากการวัดปริมาณน้ำตาก่อน เพราะว่าสุนัขหรือแมวก็ดีเนี่ยที่อายุมากๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปริมาณน้ำตา เผื่อถ้าเขาจะต้องไปผ่าตรงผ่าตัด เราจะได้ทราบสถานการณ์แล้วก็หาทางรับมือได้ถูก นิดเดียวจิ๊บจอยเก่งมากลูกรัก โอ้โหเก่งจังเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษเนี่ยมาเทียบกับมาตรวัดนะคะแล้วก็ดูว่าปริมาณน้ำตาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ของจิ๊บจอยข้างซ้ายเนี่ยประมาณ สิบหกมิลลิเมตรนะคะจัดว่าดีทีเดียวสำหรับสุนัขที่อายุประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะต้องตรวจการตอบสนองต่างๆ อย่างแรกเนี่ยก็คือการตรวจการมองเห็นจะตรวจสองแบบคร่าวๆ ก็คือจะตรวจในห้องสว่างกับจะตรวจในห้องมืดนะคะจิ๊บจอยดูสิลูก นะคะจิ๊บจอยดูลูก
หลังจากตรวจในห้องสว่างแล้ว ก็ตรวจในห้องมืดกันต่อเลยค่ะ มืดแบบนี้จิ๊บจอยกลัวไหมนะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะยังตรวจการตอบสนองของดวงตาที่เป็นการเชื่อมระหว่างดวงตากับระบบประสาทนะคะ เป็นการตรวจโดยใช้แสงที่มีความเข้มแสงสูงมากๆเนี่ยฉายแบบเป็นแฟลชหรือเป็นแสงวาบปุ๊บเข้าไปที่ตาแต่ละข้าง เพื่อที่จะดูว่าตาแต่ละข้างเนี่ยมีการสื่อสารกันกับส่วนของสมองหรือเปล่า เดี๋ยวนะลูก จิบจอยนะ หนึ่ง สอง สาม ดูสินะคะ พอเราฉายปุ๊บเข้าไปเนี่ยเขาก็จะกระพริบตานะคะกับแสงนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มจะทวนปิดตาอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ข้างนี้จะเห็นว่าการกระพริบของเขาจะน้อยนะคะ การกระพริบจะน้อยเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่งเนาะ จิ๊บจอยดูนะคะ จิ๊บจอยดูนะ หนึ่ง สอง สาม ลูกนะคะ ข้างซ้ายจะกระพริบได้ดีกว่านะคะ แล้วเราก็ต้องไปแปลผลต่อไปว่าการที่ข้างซ้ายมีการกระพริบได้ชัดเจน แล้วก็รวดเร็วกว่าข้างขวาเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ ลำดับสุดท้ายนะลูกนะ ลำดับสุดท้ายนะคะ คือการตรวจเรื่องของการกระพริบตา ลองแตะบริเวณรอบๆนะคะ แล้วเราก็จะดูซิว่าเขาสามารถกระพริบตาได้ไหม การกระพริบตาที่ดีแปลว่าจะต้องกระพริบสุดนะคะ การกระพริบได้สุดเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวเปลือกตาเนี่ยทั้งบนและล่างเนี่ยเกลี่ยน้ำตาได้ทั่วๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการกระพริบตาของจิ๊บจอยก็ทำได้ดีนะคะ ทั้งสองข้าง
หลังจากนั้นก็ตรวจความผิดปกติของดวงตาอีกหลายอย่างเลยค่ะ หลังจากตรวจแล้วก็พบว่าจิ๊บจอยนั้นมีกระจกตาใสเป็นปกติ ปริมาณน้ำตาก็อยู่ในเกณฑ์ดี แต่มีความขุ่นที่บริเวณของเลนส์ตาค่ะ แล้วแบบนี้คุณหมอสันนิษฐานว่าน้องจิ๊บจอยเป็นโรคอะไรคะ
ต้อกระจกของตาน้องข้างขวาเนี่ยเป็นต้อกระจกระยะที่หนึ่งก็คือมีความขุ่นเนี่ยไม่ค่อยมากเป็นขุ่นตามวัยข้างซ้ายเนี่ยเป็นต้อกระจกที่จัดว่าค่อนข้างรุนแรงก็คือเป็นระยะที่สามการที่เราปล่อยต้อกระจกที่เป็นค่อนข้างรุนแรงเอาไว้เนี่ย มีโอกาสที่จะโน้มนำทำให้เป็นต้อหินต้อกระจกจะเป็นโรคที่เวลาที่เกิดขึ้นแล้วอะค่ะจะไม่หายไปนะคะเราอาจจะช่วยหยุดอยู่ตรงนั้นแก้ไขสาเหตุบางครั้งเนี่ยเราอาจจะช่วยได้อย่างเช่นถ้าเป็นสาเหตุของการเลี้ยงดูที่ได้รับแสงแดดนะคะอัลตราไวโอเลตอยู่ตลอดเวลา มีบางตัวเนี่ยหัน กรงนะคะอยู่ตรงหน้าต่างเพราะฉะนั้นตาข้างหนึ่งก็จะพัฒนาต้อกระจกเร็วกว่าอีกข้างหนึ่งหรือเรื่องของอาหารบางอย่างเช่นพวกอาหารหวานนะคะก็จะโน้มนำทำให้เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นต้อกระจกซึ่งค่อนข้างรุนแรงถ้าเป็นไปได้ให้เขาทานอาหารสุนัขนะคะตามความเหมาะสมโอกาสที่จะพัฒนาเป็นเบาหวานเนี่ยก็จะไม่มากนักแล้วเราก็จะมาแก้ที่ตัวต้อกระจกที่เกิดขึ้นซึ่งณปัจจุบันเนี่ยวิธีที่ได้รับการยอมรับนะคะทั่วโลกก็คือการผ่าตัดค่ะ
หลายๆคนที่กำลังเลี้ยงน้องหมาอยู่ อย่าลืมหมั่นสังเกตดวงตาของน้องหมาว่ามีความขุ่นมัวผิดปกติหรือไม่ หากมีความผิดปกติให้รีบพามาตรวจกับคุณหมอนะคะ สำหรับจิ๊บจ้อยหลังจากนี้ก็จะวางแผนผ่าตัดและติดตามผลกันต่อ แต่เชื่อว่ากำลังใจดีแน่นอน เพราะมีคุณแม่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับตัวโปรดตัวป่วนอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
ไปเจอกันคราวหน้านะคะ
บ๊ายบาย